สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็ มาดายหญ้ามันกันนะคะ เดี๋ยวสักพักก็พาลูกๆกลับแล้วค่ะ เพราะว่าสายแล้วนะคะ ก็เอา1 ชั่วโมงนะคะ เช้า1 ชั่วโมง เย็น1 ชั่วโมงก็เอาประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ก็ถือว่าได้ช่วยกันสับไป เดี๋ยวก็กลับแล้ว นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราก็ ลงไปบ้านไร่นะคะ ไปเอาหญ้าให้ตั๊กแตนแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ เดี๋ยวให้พ่อนิ่มนะคะ ให้รางวัลเอเลี่ยนนะคะ เอเลี่ยนกินขนมละ หลังจากมา จากไดย่านะคะ เอาไงลูก ดูทำหน้าดูทำหน้า รอก่อน
ลุก ลุก
<laughs> ทำไงคราวนี้ ขนมหมดแล้ว ทำยังไง หมดแล้ว รอแล้วพ่อรอละ หา โธ่ นี่ค่ะพ่อนิ่มสอนให้นั่ง
คุกเข่า นี่แงน
<laughs> เอ้ย ก็ยังไม่อยากจะนั่งแล้วเนาะเพราะกลัวจะไม่ได้กิน
ไว้นั่งมาเร็ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่หวายมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไว้มาเนี่ย มาพี่ มาพี่
เรียกไปพ่อ
มาไว้นั่ง ไว้นี่นั่งลง เร็ว นี่ นั่ง
นั่งลง
นั่งลง
น่ะได้การหนูหวายเพราะมันรู้ว่าจะได้กิน
อ่ะไม่กิน
อ้าวทำไมคายล่ะวันนี้
ขนมบะจอยกับขนม
มันร่วงพ่อ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่กิน
มันติดที่ฟันอันนี้มันเลยไม่กิน
ฟัน ไม่มีแล้ว หนูไหว
เอเดียนนั่ง นั่งเร็ว นี่นั่งแบบวายเนี่ย เร็ว มานั่ง
ต้องได้พับขานะคะเอเลี่ยน
นั่ง ไม่ให้นอนนั่ง นั่ง นั่ง
ขยับมากินของพี่หมดแล้ว
นั่ง เร็ว นั่ง
มาถึงบ้านไร่แล้วค่ะนะคะ ก็จะไปเปิดน้ำรดต้นมะพร้าวต้นไม้นะคะที่อยู่บ้านไร่นี่แหละเดี๋ยวเราก็อาจจะไปส่องตั๊กแตนกันค่ะ นี่นะคะตั๊กแตน ตอนที่เราจะไปไดย่าเห็นพ่อนิ่มเอาใบตองนะคะกล้วย ใส่เข้าไป3ก้านนะคะ ตอนนี้เราอาจจะมาส่องดูนะคะ นี่ไงมาถึงแล้ว นี่นะคะคุณแม่เห็นตั๊กแตนกำลังลอกคราบนะคะตรงทางเข้านี่แหละ เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูนะคะนี่ไง นี่นะคะ อ้าวเขาทำไมจะมีปีกแล้วคะเนี่ยทุกคน แสดงว่าตั๊กแตนตัวนี้นะคะ ออกก่อนเพื่อน แล้วก็จะเริ่มมีปีกแล้วนะคะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวจะออกมาแล้วหนึ่งตัวเนี่ย นะคะเดี๋ยวเราก็จะส่อง โอ้โหใบตองนะคะตอนนี้เป็นรูพุนเลยค่ะ นี่ ว้าว ใบตองกล้วยก็กินนะคะ นอกจากหญ้าหวานแล้วก็กินหลายๆอย่างอันนี้ใส่เสื้อเกราะแล้วก็มีค่ะ โอ้โตเร็วมากเลยนะคะเนี่ย ตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะตกลงไปแล้วค่ะตอนนี้กำลังมีปีกแล้วนะคะทุกคน ใส่เสื้อเกราะกันเยอะแล้วนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้สังเกต นี่ ว้าว อัปเดตให้ดูทุกวัน เปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ อันนี้น่าจะกินอิ่มแล้วก็จะมาชุมนุมกันนะคะทุกคน มานั่ง รวมกลุ่มกันประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัวที่ จะลอกคราบก็ลอกนะคะก็จะใส่เสื้อเกราะแล้วก็จะมาเป็นปีกนะคะ โอ้โห ไต่นัวนัวเลยนะคะตอนนี้ ไต่ยับยับเลย โอ้ย เดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนนะคะให้ใบตองหมดก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนหญ้าให้ อันนี้จะให้ FC ดูด้านบนนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะมีตั๊กแตนนะคะ ที่ไต่นะคะบน มุ้งนะคะ โอ้ เยอะแยะเยอะแยะเลย กระโดดลงมาก็มี ไต่กัน บางวันก็เยอะมาก นี่ค่ะไต่ แล้วก็หาที่เกาะนะคะ แล้วก็จะลอกคราบ ก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก FC นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ